สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะแยก หน่อแต่สำหรับกระถางนี้คงจะยังไม่ทันได้ได้แยกนะคะ เดี๋ยวเอาต้นที่รู้สึกว่าใบจะเหลืองไม่รู้ว่าเพราะว่าบ้านไร่วังพยอมตั้งตากแดดหรือเปล่านะคะ เลยก็เดี๋ยวจะมาย้ายส่วนกระถางนี้เขายังเขียวอยู่นะคะ ก็จะยังไม่ได้ย้ายนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ว่าเหลืองกันนะคะ ไปดูกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็ตากแดดตากฝนนะคะ ตลอดเวลานะคะ ก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะว่าตากแดดตากฝนฝนตกกลางวัน แล้วก็แดดออกหรือเปล่านะคะ ทำให้ใบของเขารู้สึกว่าจะออกเหลืองๆนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนดินใหม่นะคะ แล้วรู้สึกว่าจะใบเขาจะหงิกหงิก มีเพี้ยลงเหรอ เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าใบเขาจะรู้สึกว่าใบจะไม่สวย ใบจะหงิก ใบจะห่อนะคะนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับน้ำฝนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตรงนี้ตั้งอยู่กลางแดดแล้วก็กลางฝนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทุกกระถางเลยนะคะ ใบจะเล็ก ใบจะสั้น ใบจะหดนะคะ เนี่ยค่ะ จะห่อห่อเป็นกลวยแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะ ลองแยกนะคะ ทั้งหมดเลยมีเป็นสิบกระถางนะคะสำหรับ กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือกระถางแปดนิ้วแบบนี้นะคะ วันนี้ก็แบ่งให้ เอฟ ซี ไปหนึ่งกระถางนะคะ แต่ก็ไม่ได้ให้อย่างชนิดเหลืองๆนี้ไปนะคะ ให้อย่างใบเขียวปีไปนะคะ แต่ที่อยู่ในร่มไม่เป็นนะคะ ที่อยู่ในร่มเขียวหมดนะคะ แต่อันนี้ที่อยู่ตากแดดเนี่ยค่ะ ใบจะห่อแบบนี้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะห่อรวมกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรนะคะ หรือว่าจะโดนน้ำฝนมากเกินไป ก็เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนกันนะคะ เดี๋ยวลองลื้อ ลื้อดูสักกระถางโอ้โห รากเขาตรึมเลยนี่คะ สงสัยอาหารไม่พอกินนะคะเนี่ย โอ้โห ดูสิ รากเขาขนาดนี้เลย และหน่อกำลังขึ้นใหม่ด้วยทำไงเนี่ย รากเขาเต็มหมดเลยนะคะ อาหารเขาคงไม่พอแน่เลย โห ทำไงวะเนี่ย มีรากเน่าด้วยแสดงว่าแดดร้อน อุ้ย รากเน่าเยอะเลยอะ่ะ แสดงว่าเป็นที่ ที่แดดออกร้อนจัดแล้วก็โดนฝนแน่เลยทำให้รากเน่าทำให้ใบเหลืองนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นสาเหตุที่ไม่ใช่เดาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ รากที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะคือรากเน่าหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่คืออาการของที่เขา เป็นใบเหลืองเลยนะคะ อันนี้กระถางที่สองนะคะนี่ค่ะ รากเต็มเหมือนกันเลยนะคะ สงสัยจะชื้นแฉะมากเกินไปนะคะเพราะว่าตรงที่ตั้งนั้นจะมีน้ำขังข้างล่างด้วยนะคะ โห นึกสังหรณ์ใจนะคะมาดูตอนแรกก็ไม่เหลืองนะคะเพิ่งจะมาเหลืองเมื่อสองสามวันนี้นะคะ รากเน่าหมดเลยเสียดายจัง ตอนแรกยังเขียวดีอยู่เลย นี่ค่ะ <coughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเน่าหมดเลยนะคะทุกกระถางเลยนะคะมิน่าใบเขาถึงได้ออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รากเป็นสีน้ำตาลนี่เน่าหมดเลยนะคะนี่ค่ะลุ่ยหมดเลยนะคะ รากไม่มีความแข็งแรงแล้วนะคะนี่ค่ะ ดินร่วงเลยนะคะ ไม่มีรากยึดเกาะเลยนะคะ รากปนหมดเลยนะคะ โห ดีชบุญนะว่ามาเห็นมาสงสังหรณ์ใจนะคะ ถ้าไม่งั้นแล้วหมดเลย เน่าหมดแน่ๆเลย นี่ก็ ตัดเลยนะคะ เพื่อแยกหน่อเลยนะคะนี่ค่ะ รากเขาเน่าหมดแล้วนะคะ หืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอดีเลยทำ น้ำขมิ้นไว้ลด เอาไว้แก้ปัญหารากเน่านะคะ ถ้าช่วงนี้นะคะถ้าใคร เป็นต้นไม้รากเน่านะคะเน่าคอโคนหรือว่าเน่ารากนะคะ ใช้ขมิ้นนะคะใช้ขมิ้น สดๆนะคะปั่นหรือจะโขลกก็ได้นะคะคั้นน้ำเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมก็ทำไว้นะคะแล้วก็เอามาทดลองกับหลายพืชนะคะและที่สำคัญก็ทดลองกับเสน่ห์จันขาวนะคะตอนนี้เสน่ห์จันขาวฟื้นแล้วนะคะ ก็เรียกว่าได้ผล เป็นที่น่าพอใจนะคะอันนี้ไหลยังสั้นอยู่เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน อันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆนะคะว่า ขมิ้น ขมิ้นชันนะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางนี้ต่อนะคะ เพราะรู้สึกว่าใบเขาห่อเขาย่นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ใบเล็กใบห่อใบย่นนะคะ นี่โอ้โห นี่ค่ะ รากตรึมตรึมทั้งกระถางเลยนะคะนี่ค่ะ แน่นมากเลยนะคะ เริ่มมีรากเน่าเหมือนกันนะคะแต่อันนี้ก็ยังคือยังเขียวเขียวอยู่บ้างนะคะ แต่ต้นเขาเยอะมาก เดี๋ยวก็จะแล่เลยนะคะคือ แยกต้นเลยนะคะ ผ่าเลย ไม่ต้องปลานีปลาใสนะคะนี่ค่ะ ดึงออกหักออกเลยนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เพราะรากเขาเริ่มมีอาการนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับขนาดเหลืองเต็มที่นะคะเริ่มมีอาการเหมือนรากเน่านะคะเริ่ม จะออกเป็นสีอ่อนๆนะคะนี่ค่ะ ก็เอาดินเก่าออกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีไหลมีไหลใหญ่ด้วย นี่ค่ะ รากเต็มเลยนะคะ อันนี้มีไหลที่จะเกิดหน่อใหม่นะคะ จะเสียท่าซะแล้ว ถ้าช้าไปอีกสัก อาทิตย์เดียวน่ากลัวสูญเลยตรงนี้ นี่ค่ะ รากเน่านะคะนี่ค่ะอันนี้รากเน่าเลย ตัดทิ้งไม่เป็นไร เดี๋ยวฟื้นฟูใหม่ได้นะคะนี่ค่ะ รากฝอยก็เยอะดินไม่มีเลยนะคะ ใบถึงได้เหลือง ตัดทิ้งเลยนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะ นี่ค่ะทั้งหมดเลยนะคะ ที่รื้อกระถางมาเมื่อสักครู่นี้นะคะใบเหลืองบ้างใบเขียวบ้างนะคะแต่รากเน่านะคะ ก็ ไม่ได้ต้องไม่ล้างรากแล้วนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมืดก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว เอาลงกระถางเปลี่ยนดินใหม่เอาลงกระถางแล้วก็ เดี๋ยวใช้น้ำขมิ้นผสม กับน้ำ แล้วก็ราดรดเลยนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ใบเขาก็จะเหลืองๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อนะคะที่ แยกออกมาเลยนะคะไหนๆก็รื้อกระถางเก่าแล้วนะคะก็ เอาหน่อเล็กย้ายออกมาชำใหม่เลยนะคะ เพื่อเขาจะได้มาแย่งอาหารกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะสวยๆ ก็ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นหน่อของเขานะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนลงกระถาง อันนี้ก็จะมาลงกระถาง หกนิ้วนะคะ เพื่อรอให้เขา เจริญเติบโตดีเราค่อยแยก ย้ายกระถางใหม่มาเปลี่ยนใหม่นะคะ กระถางใหญ่เกินไปแต่ต้นไม้ยังเล็กอยู่มันก็ไม่สมดุลกันนะคะ นี่ค่ะรื้อออกให้หมดเลยนะคะดิน วันนี้ก็ฟ้าร้องคลื่นคลื่นอยู่ตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อเป็นไหลของเขา ส่วนอันนี้เป็นเป็นไหลที่เขาเพิ่งขึ้นมานะคะแล้วก็รากเขาเน่าบาลังพยอมก็เลยตัดออกมาเลยนะคะตัดเฉพาะไหลออกมานะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองหา แก้วกาแฟนะคะครอบไว้เพื่ออบเขานะคะ อันนี้เป็นน้ำขมิ้นนะคะน้ำขมิ้นที่บาลังพยอม ได้ปั่นนะคะปั่นแล้วก็คั้นด้วยผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็เก็บใส่ขวดไว้ใช้นะคะ นี่ค่ะ ดินใส่ฝานี่ก็ได้นะคะ หนึ่งฝา สองฝา ใส่ให้เข้มข้นหน่อยก็ได้นะคะสามฝาเลยนะคะปกติจะใส่แค่ฝาเดียวนะคะ เพราะอันนี้คือ เขา รากเน่าไปแล้วนะคะคนคนคนสักหน่อยนะคะ แล้วก็ลดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลดให้เขาชุ่มๆให้ลงไปถึงรากเดิมหัวเง่าเขานะคะกันเขาเน่านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นกันนะคะว่า เขาจะรอดไหมนะคะ นี่ค่ะ ลดแบบนี้เลยนะคะ ลดทุกๆกระถาง นี่ค่ะ ก็ลดด้วยน้ำขมิ้นนะคะ ขมิ้นชัน เป็นสมุนไพรที่ มนุษย์กินได้แล้วก็พืชกินได้นะคะ แล้วก็เป็น ยาสมานแผลนะคะสำหรับพืช แล้วก็มนุษย์ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะเพราะว่าที่บ้านไร่วังพยอมเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะจะลืม อันนี้ก็เป็นฟอกกี้ที่บ้านไร่วังพยอมผสมน้ำขมิ้นไว้นะคะสำหรับ พ่นกันเชื้อราเป็นราสนิมราที่ใบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะตอนแรก ตรงนี้นะคะคือเน่านะคะเน่าออกไปหมดเลยนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ เฉือขูดออกหมดเลยนะคะแล้วก็ใช้ ขมิ้นนะคะน้ำขมิ้นนะคะ ใส่ฝาแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ลดลงไปเลยนะคะเล่นเอาสดๆเลยนะคะ คือไม่ผสมน้ำเลยนะคะ ตอนนี้เขาต่อแตกใบมาใหม่แล้วก็มีหลอดขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นนั้นว่า ขมิ้นชันนะคะสามารถที่จะป้องกันเชื้อราได้ จริงๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใบเขาเริ่มเป็นเชื้อราอีกแล้วนะคะก็เพิ่งจะพ่น เมื่อสัก พ่นใหม่ก็ได้นะคะนี่ค่ะ ก็คือไม่ให้เขาลามนะคะ การพ่น น้ำขมิ้นนี้นะคะก็คือทำให้เขาไม่เป็นเชื้อรานะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เปลี่ยนมาลื้อกระถางกวักพระพรหมนะคะที่เขาใบเหลืองแล้วก็มาพิสูจน์ว่าที่แท้เขาใบเหลืองเพราะว่ารากเขาเน่านะคะ ก็เปลี่ยนดินใหม่ แล้วก็ราดรดด้วย น้ำขมิ้นนะคะ น้ำขมิ้นคั้นผสมน้ำลดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ